เมนูวันนี้ เราก็จะมาทอดเครื่องในไก่นะครับ นี่ครับ มีกึ๋นด้วยนะครับ มีตับนะครับ ตับไก่นะครับ หมักเรียบร้อยนะครับ ทำกินง่ายๆสไตล์คนไทยบ้านครับ ใส่ลงไปครับ ครับ ทอดเครื่องในไก่นะครับ เราก็ ทิ้งไว้ก่อนนะครับรอให้มันเหลืองๆแล้วค่อยมากลับข้างนะครับ อันนี้เรามากลับข้างกันนะครับตอนนี้ กลับข้างนะครับ เมนูง่ายๆสไตล์คนไทยบ้านนะครับกินง่ายอยู่ง่ายครับ เด็กๆก็ชอบกินนะครับเมนูนี้ ทอด เครื่องในไก่นะครับ เครื่องในไก่เราตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับแต่ก็ อร่อยนะครับ เปลี่ยนที่คนก่อนครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้สุกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสุกแล้วเอากรอบๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ทำกินแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ นี่ครับ อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไก่เราก็ สุกแล้วนะครับ นี่ครับ สุกเรียบร้อยเตรียมจานได้เลยครับ กรอบๆไม่ไหม้นิดนึงนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ทอดเครื่องในไก่ครับ ข้าวเหนียวรอๆแล้วนะครับ แค่นี้ก็อิ่มได้แล้วครับ ง่ายๆสไตล์คนไทยบ้านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ